ชื่อพี่อันนะคะที่เรามาเนี่ยเพราะเราสนใจเรื่องที่ดินเรามีความสนใจในเรื่องของการขายฝากจำนองเราไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้ค่ะก็รู้สึกว่านั่งดูโค้ชเบลกับโค้ชตูนมาใน Facebook สักระยะหนึ่งละจนมีความรู้สึกว่าเราอยากเข้าคลาสเนี้ยเพราะว่าเรื่องการความกระจ่างก็เลยเข้ามาเรียนแล้วได้สิ่งที่ได้นี่คือมันชัดเจนมันรู้แล้วว่าอะไรคือขายฝากอะไรคือจำนองเขาเรียกว่ามันสามารถเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้อย่างเยอะเลยค่ะอีกอาชีพหนึ่ง อย่างแรกเลยเราเอาเงินที่เราได้กำไรจากที่เราทำธุรกิจเดิมอยู่แล้วนี่คือการต่อยอดแล้วก็เอาเงินตัวนี้ไปทำให้เกิดกำไรค่ะโดยที่ไม่ต้องใช้บุคลากรเยอะแค่เราเข้าใจในเรื่องของกฎหมายดูที่เป็นดูทรัพย์เป็นเข้าใจบริบทของลูกค้าธุรกิจเนี้ยมันจริงมันเหมือนการช่วยเหลือถ้าเรามองอย่าไปมองว่าการขายฝากหรือการจำนองเนี่ยเป็นการเอาเปรียบถ้าเรามองแบบนั้นนะคะมันอยู่ที่ mindset นะคะแต่ mindset ของพี่พี่ว่าช่วยเหลือคนได้เยอะเพราะว่าจริงๆแล้วภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เอาแค่ในเมืองไทยเลยเท่าที่รู้มาน้อยคนมากเลยที่จะกู้ได้หรือกู้ผ่านถูกไหมคะมีทรัพย์แต่ทำอะไรไม่ได้ก็เยอะแต่ถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่จะช่วยทำให้เขาผ่านพ้นได้แล้วชีวิตดีขึ้นอันนี้ค่ะน่าสนใจมากกับธุรกิจนี้ คือยอดเยี่ยมมาก